Sunny. Sunny. Are you ready to do this?
ผมเชื่อว่าเราทุกคน มีศักยภาพที่จะไปให้ไกล กว่าสิ่งที่เราเป็น ออกไปสำรวจความยิ่งใหญ่ ของหัวใจตัวเอง เพื่อก้าวข้ามในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ด้วยการฝึกฝน ทุ่มเท ให้กับสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน ใช้ความกล้า พัฒนาสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน กำหนดทุกลมหายใจ แล้วไปให้ไกลกว่าที่เคย เพื่อเผชิญกับด้านใหม่ๆในชีวิต ให้ทุกนาทีที่ผ่านไป เผยด้านใหม่ในตัวคุณ นี่แหละชีวิตอีกด้านของผม แล้วของคุณล่ะ Keep going forward Prospect SEIKO.